เป้าหมายจริงๆของรัฐบาลเนี่ย มันย้อนไปที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน
ครับ
เขาก็จะจัดสรรที่ดินทำกินเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
เนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ
อืม
นะครับแล้วก็จะมุ่งให้เกิดความมั่นคงในการใช้ชีวิตนะครับไม่ให้กรรมสิทธิ์นั้นมีการเปลี่ยนมือเพราะบางอย่างเนี่ย เปลี่ยนมือได้เอาไปขายได้อะไรอย่างเงี้ยขายสิทธิ์กันอะไรเงี้ยแต่เป้าหมายเขาไม่อยากให้ให้เป็นอย่างนั้นเขาอยากให้เกิดความยั่งยืนในการทำมาหากินในที่ดินผืนนั้นที่รัฐจัดสรรให้
อืม ใช่ อืม คือจัดสรรให้ชัดเจนและถูกต้องตามกฎหมายไปเลย
ครับ ถูกต้อง
อืม
แล้วที่ดินตรงนี้ครับเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งครับจะเป็นการจัดระเบียบซึ่งจะเป็นที่ดินของรัฐที่ราษฎรไปครอบครองอยู่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นที่ดินของภาครัฐนี่แหละแต่ประชาชนเนี่ยไปทำมาหากินไปอาศัยไปปลูกอะไรอยู่ตรงนั้นเขาก็จะมีการจัดระเบียบให้เรียบร้อยมากขึ้น
อืม อืม ครับ
part ที่สองครับจัดระบบ ระบบตรงนี้ก็คือจัดพื้นที่ว่างเปล่าครับซึ่งไม่มีผู้ครอบครองแต่มีศักยภาพ ของที่ดินก็คือสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้
อืม
มันก็จะแยกออกเป็นอีกเจ็ดประเภท อาทิ ป่าสงวนแห่งชาติ
อืม
ป่าชายเลน
ครับ
ป่าไม้ถาวรพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน
อืม
ที่ดินราชพัสดุ
อืม
ที่ดินสาธารณประโยชน์หรือว่านิคมสร้างตนเองคือเจ็ดประเภทพวกนี้ครับเขาก็จะไปจัดระบบให้มันเป็นระบบมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับประชาชนเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดิน ของอ่าส่วนพวกนี้นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ารายครับ
อืม
ก็ เก้าหมื่น กว่าแปลงครับในพื้นที่เจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็นอกจากนี้ครับ
อืม
นอกจากมีการจัดสรรที่ดินแล้วเนี่ยเขายังไปเพิ่มเติมองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนไปด้วยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องตรงนี้ มันก็จะทำให้เกิดการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม
อืม
การเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการที่จะเอาไปสร้างสรรค์หรือว่าไปต่อยอดในการทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมั่นคงมากขึ้นยิ่งด้วย
แสดงว่าไม่ได้แค่จะจัดสรรที่ดินอย่างเดียวแต่ให้ความรู้ให้ทักษะในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยอืม
ครับ ถูกต้อง ใช่คือเขามองในระยะยาวไงคือรัฐบาลมองว่าเอ้ยไหนๆจะเสริมหนุนละเอาระยะยาวไปเลย
อ๋อ อา อา อันนี้ดีนะ
นะครับใช่
อืม
แล้วที่มันเชื่อมโยงก็คือ มันไปเชื่อมโยงของการทำป่าชุมชนด้วย
ครับ
เพราะว่าป่าชุมชนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกคือเมื่อก่อนเนี่ยอ พอใครเข้าไปเก็บของในพื้นที่ป่าบางทีมันก็มี เก็บเห็ดเก็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อาไปโดนเรื่องปัญหารุกล้ำอืม
อ่าอะไรลุกล้ำนะครับมันก็เลยมีพรบที่เราคุยไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะครับเขาก็เชื่อมโยงมาตรงนี้แหละคือโดยใช้แนวคิดก็คือป่าอยู่ได้คนอยู่ดีนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ทำให้มี ป่าไม้เป็นของชุมชนเองนะครับการปลูกไม้หวงห้ามหนึ่งร้อยห้าสิบแปดชนิดอย่างที่
ครับ
เราเคยพูดไปนะครับแล้วก็เอาไอ้ต้นไม้เหล่านั้นแหละสามารถเอามาเป็น ตัวค้ำประกันไปเอาเงินมาจากธกส
อ๋อ ครับ
เอามาลงทุนในการทำที่ดินพัฒนาที่ดินอะไรพวกนี้
อืม
ได้ต่อเนื่องไปอีก
อันนี้ดีนะ แล้วพวกต้นกล้าอะไรเนี่ย
อือ
ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปซื้อนะ
ถูก
มีแจกฟรีหมดเลย
ใช่แล้วแล้วเมื่อก่อนนะสมมติน้องเก่งมีที่ดินอย่างเงี้ยแล้วก็ปลูก
ครับ
ไม้ขึ้นอยู่ในของตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
จะไปตัดทีอะไม้ห่วงห้ามหนึ่งร้อยห้าสิบแปดชนิดเนี่ย
ต้อง
ไม่ได้นะต้องไปขออนุญาตก่อน
ต้องขออนุญาตก่อน หลายขั้นตอนเลย
ใช่แต่แต่เดี๋ยวนี้ฮะคือเราประสงค์ที่จะปลูกเราปลูกเสร็จแล้วบอกเขาแค่นั้นเองว่าเอ้ย
อืม ครับ
ผมมีเท่านี้นะอยู่ในที่ดินผม
อืม อืม
มีประเภทไหนบ้างประเภทไหนบ้าง
อืม
นี่แหละครับพอโตขึ้นก็สิทธิ์ของเราละ
กลายเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ด้วยอืมอันนี้ดี
ใช่ถูกต้องครับ
ดีตรง
ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยจากการส่งเสริมในเรื่องของป่าชุมชนเนี่ยก็มีป่าชุมชนเกิดขึ้นในประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งครับแล้วก็มีพื้นที่ชุมชนที่มีส่วนร่วมเนี่ยอยู่ประมาณอีก หนึ่งหมื่นสามพัน หมู่บ้านนะเนื้อที่ประมาณ หกจุดสองเก้า ล้านไร่
อื้อฮือ
นี่คือพื้นที่ป่าที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ในประเทศไทย
อืม
แล้วเขาก็จะตั้งใจเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นให้ได้สักประมาณสิบล้านไร่นะ
โอ้โฮ อันนี้คือพื้นที่สีเขียวเลยใช่ไหม?
ที่ที่เขาจะสร้างเพิ่มถึงตอนนี้มี
อืม
หกจุดสองเก้า แล้ว
ครับ
เหลืออีกหน่อยจะได้ตามเป้าแต่ถ้าเกินเป้าก็น่าจะดีนะเพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้ลดปัญหาในเรื่องของเขาเรียกอะไรการบุกรุกที่ดินของพี่น้องเกษตรกรด้วยหรือว่าประชาชนทั่วไปด้วยเพราะมีมีป่าชุมชนประชาชนสามารถเข้าไปทำประโยชน์ในป่าชุมชนได้
อืม อ้อ ครับ อืม
แล้วเขายังสามารถช่วยกันคือกฎหมายไอ้พรบที่ออกไปก่อนหน้านี้นะคือมันช่วยให้เขาสามารถที่จะบริหารจัดการป่าชุมชนของเขาเองกันได้โดยใช้กฎของชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 คือรู้สึกทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมกับป่านี้
เออความเป็นเจ้าของใช่ใช่ใช่ประเด็นสำคัญเลยเนี่ยครับเป็นข้อดีครับผม
อา ครับ อา ดี ๆ ครับ
ที่ดินคือทุนชีวิตครับ